สวัสดีครับ จะพาเข้าป่า มาหาเห็ด เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง เขาบอกว่าในป่านี้นะครับ นะครับ จะมีเห็ดนะครับ ป่าแถวชนบทเรานะครับ นะครับ ป่าแถวบ้านเรานะ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นป่ายูคาอ่ะให้ดูไปนะครับ นี่นะครับนู่นเสียงเขาก็หากันทางนู้นอยู่ครับ ดูว่าเห็ดมันจะอยู่ยังไงบ้าง มีไหม จะมีหรือบอ ภาษาบ้านๆเราใช้ภาษากลาง เพื่อที่จะให้ เพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องภาคกลางได้ฟังด้วยนะครับ เนี่ยว่ากันไปในในป่าอย่างนี้มันจะเห็ดจะออก นะครับ เห็นบ่ล่ะ มันมันอยู่ฟังพุ่นบ่สิหลายกว่า ฟังทั้งพุ่นวะ ป่าป่าทั้งพุ่นไหม
ขอบสามันมีน้ำมันมี
มันชื่นบ่ ไปเบิ่งทั้งพุ่นเบิ่ง ห้าพ่ออีหลอก ไม่เห็น ตรงนู้นก็จะเป็นเชิงเขานะครับ นะครับ นะครับ เสียงจักจั่นร้อง เสียงจักจั่นบ้านเฮานะครับจิ้งยิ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 ง ครับ โอ้ดอกอะไรนี่ดอกอีหยังนี่คืองามดีแท้ครับนี่ โอ้สวยครับ ดอกอีลอกบนเฮือเลยนี่ โอ้งามดีครับ มีโอกาสมาส่งผู้โดยสารครับมาส่งผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารเหมามาต่างจังหวัด ก็เลยแวะนะครับ ผู้โดยสารเขามาเที่ยวที่ น้ำตกตาดโตนเคยได้ยินไหมครับจังหวัดชัยภูมิ น้ำตกตาดโตนนะครับ แล้วก็มาหาญาติเขาก็เลยแวะ เดินป่าแถวบ้านเขาผมไม่เคยมาครับจังหวัดพื้นที่จังหวัดชัยภูมิแถว แถวเอ่อน้ำตกตาดโตนนะครับ แถวบ้านเรา บ้านเราครับบ้านเรา อันนี้มั่นยังครับนี่ต้นมั่นบ่นี่เหรอนี่ อืม หนึ่งต้นสาบเสือ นี่ก็เป็นยานะครับนี่ต้นสาบเสือด้วยนี่ นี่คือลูกอะไรหน่วยยังวะนี่ เต็มเลย หมากยังนี่หมากข้อหมากยังนี่ หมากกระโดนดิ โอ้ต้นหมากกระโดน ต้นกระโดน ผักกระโดนครับ หน่วยโรนเต็มเลย เพราะว่ามันมีเห็ดออกว่างั้นครับ ลองดูก่อน มีไหม ยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลยเขาเก็บได้กัน พ่อวะล่ะ
มันแห้งโพด
หืม
มันแห้งโพด
โอ้ต้นอันนี้มันต้นหมากกระโดนนี่นะไอ้นักกระโดนดิ
ยังมาต้นมะกระโดน
นี่หน่วยมันโดนเต็มเลยกระโดน
โอ้ต้นนี้มันยังอยู่อยู่ตัวนี้
อืม
สมัยเขาเป็นเด็กเนาะ หายหรอก หายก็ได้กิน นี่เดี๋ยวต้นนั้น เนาะ
อืม
มาไป
ว่ามันหน่อยโพด
จะเอาจังง่ายๆจังเดียว
เด็ดเอาติล่ะเด็ดเอาเลย นี่ดิ อีลอก ออกลี่ แกงออกลี่เด็ดอะไรบ่ต้นนั้น ฮะ เด็ดเอา โอ้ยมันแก่ตัวนี้ไหม ต้นแต่ว่าเสียมาซับเหงามันตัว ต้นหยังแบบนี้วะ นี่ว่าอีหลอกเคลื่อนว่าคือหยังนี่ เป็นกลวยวะต้นหยังวะต้นตดเคลื่อนตดหมาแบบนี้ แต่ต้นสาบเสือนี่ลายอ่ะ เขามาขุดเอาหยังนี่ขุดเอามิ่มมาขุดเอาหยังนี่ เงาปวกเอาไปหยัง
บวกเอาไปให้ไก่ติ
นี่แม่ต้นหยังแบบนี้ นี่มอง
ไหน
อืม
ต้น
ต้นมาบ่
ตูบหมูก
ตูบมูบเอาไว้หยังต้นตูบมูบ
แม่น กบ
เอาว่าเลยตัวนั้นมาออมใบมันสินี่
โอ้ย
หรือยอดมัน
ใบมัน ใบมัน
โอ้เริ่มใส่เกงขายาวมาค่ายขาล่ะ
แล้วมองขึ้นมานั่นข่อยก็ไข่ มันบ่เห็น นี่อยู่คู่สาอันนี้มันเกิดบ่ก็สิว่ามันสิมีเห็ดอ่ะ ไอ้นี่เห็ดอีหยังเห็ดตะปู ตะปูตะปูตะปู ต้น ติ้วผักติ้วส้ม
ใช่นี่ บ่แม่นนัง
ผักติ้วแดง มันจะขบปลาเขาก็จะได้